สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนอันเป็นที่รักของเกดนะคะ ก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ ที่มาเกื้อหนุนสนับสนุนกันซึ่งกันและกันนะคะ เข้ามารับฟังข้อมูลดีๆ จากช่องของเกดในแบบสไตล์ของเกดแบบง่ายๆนะคะ เข้าใจง่ายๆไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนนะคะ จากสายอาชีพ ที่เราถนัดและก็เป็นอาชีพที่เราได้คลุกคลีมีประสบการณ์มามากเกือบ ยี่สิบ ปีนั่นเองนะคะ ประสบการณ์ในการทำงานของเรานะคะ ต่อให้บางคนเนี่ย สามสิบ ปี สี่สิบ ปีนะคะ ย่อมมีประสบการณ์ในเส้นทางการงานในเส้นทางชีวิตของแต่ละคนแตกต่างกันไป อยู่ที่ว่าประสบการณ์ของใครนะคะ จะมีมากกว่าแค่นั้นเองนะคะ แต่ว่าแต่ละคนก็มีประสบการณ์ในด้านของการทำงานเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ผิดแล้วก็ไม่มีถูกนะคะ เพราะทุกคนมีเทคนิคมีความรู้ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะสำหรับเกดก็จะแชร์ในสิ่งที่เกดรู้ ในสิ่งที่เกดได้ทำมานะคะ แล้วเกดก็ มาแชร์มาเล่าให้กับเพื่อนๆนะคะ ร่วมสายอาชีพหรือใครก็ตามที่มีความประสงค์ที่อยากจะศึกษาในเรื่องของการทำผมเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ที่เราสามารถทำเองที่บ้านได้นะคะ ยิ่งสถานการณ์แบบนี้นะคะ เกดคิดว่านะคะ เป็นสิ่งที่ควรจะเรียนรู้เกี่ยวกับการทำผมด้วยตนเอง ไม่ว่าเราจะทำอะไรนะคะ เกี่ยวกับเส้นผม เกี่ยวกับผม เกี่ยวกับศีรษะของเรา อะไรที่เราพอทำได้เราก็ทำนะคะ อะไรที่เราไม่สามารถทำได้เราก็เข้าร้าน อย่างเช่นตัดผมอย่างนี้นะคะ ตัดผมสั้นอย่างเงี้ย บางคนนะคะ ตัดผมเอง ตัดผมหน้าม้า ผมยาวอย่างนี้ก็ตัดเองได้ ดูในช่อง YouTube ก็สามารถตัดเองได้นะคะ สิ่งไหนที่เราเรียนรู้ได้ด้วยตนเองเราก็เรียนรู้ไปก่อน ถ้าเราทำไม่ได้จริงๆ เราค่อยไปที่ร้านนะคะ มีลูกค้าหลายคนนะคะที่ตัดผมเองนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรม้วนผมทำสีนะคะ ตัดผมอะไรที่หนีบผมม้วนผมอะไร ที่สามารถทำได้ทุกวันนี้เราเรียนรู้ได้ด้วยตัวเราเอง เราไม่ต้องเข้าร้านเสียเงินบ่อยๆนะคะ โดยเฉพาะคนที่ผมยาวนะคะ จะม้วนจะใดจะหนีบ เราทำเองได้เราก็ทำนะคะ มันไม่ได้ยากแต่งาน ชิ้นไหนที่เรา มันเกินความสามารถของเรานะคะ เราก็เข้าร้านนะ อย่างน้อยก็ได้เซฟค่าใช้จ่ายให้กับตัวเรานะคะ แต่วันนี้นะคะเกดมี เรื่องที่จะมาแชร์แล้วก็มาตอบคำถามนะคะสำหรับบางท่านนะคะมีคำถามเข้ามาว่า ในเรื่องของการที่เราจะเปิดร้านใหม่นะคะการที่เราจะเปิดร้านใหม่ไปเซ้งร้านต่อจากคนอื่น กับการที่เรา เปิดใหม่ ข้อดีข้อเสียอย่างไรนะคะมันคือมีคำถามเข้ามานะคะนี่เกดต้องขอขอบคุณสำหรับคำถามนะคะเดี๋ยว วันนี้นะคะเกดก็จะมา อธิบายให้ฟังนะคะในแง่คิดของเกดในความคิดของเกดนะคะ ตัวเกดเนี่ยสำหรับเกดเองเนี่ยเกดก็เคยมีความคิดนะคะที่จะไปเซ้งร้านต่อจากคนอื่นนะคะ แล้วก็มีความคิดอยากจะทำเองลงทุนเองใหม่หมดเลยมันก็จะมี อ่าข้อคิดแบบนี้เข้ามานะคะเราก็ไม่แปลกเพราะเราจะเริ่มต้นใหม่ถูกไหมคะพอเราจะเริ่มต้นใหม่มันก็จะมีความคิดนะคะสองแง่สองมุมความคิดหนุนส่งกับความคิดแรกนะคะ เกดก็ให้คำแนะนำตอบคำถามไปในคลิปแล้วนะคะ แต่วันนี้นะคะเกดก็อยากจะมา แชร์อธิบายพูดเล่าประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆฟังดีกว่าเนาะเพราะบางคนอาจจะมีความคิดสถานการณ์เหมือนเรานะคะ ก็กล้ากลัวไม่มั่นใจว่าเราจะ เลือกแบบไหนดีนะคะเราพูดถึงไปเซ้งร้านต่อจากคนอื่นก่อนนะคะ การที่เราไปเซ้งร้านนะคะจากร้านอื่นต่อจากเพื่อนหรือจากต่อคนรู้จักเนี่ยนะคะ ข้อดีก็ดีก็คือว่านะคะข้อดีก็คือว่า ร้านนั้นอ่ะ เขาอยู่นานไหมเราต้องถามเขาเขาเขาเปิดนานหรือยังแต่ถ้าเขาเปิดนานแล้วนะคะเขาย่อมมีพื้นฐานลูกค้าเดิมอยู่แล้ว ในคนย่านนั้นเขาก็ย่อมรู้จักร้านนี้นะคะ ก็ ก็คือเราไม่ต้องสร้างลูกค้าใหม่เพราะเขารู้จักแล้วนะคะอันที่สองก็คือว่าถ้าเขาเพิ่งเปิดแล้วก็เซ้งเงี้ยเราก็ต้องมาดูว่าอ่า โซนนั้นน่ะนะคะเขาใช้ชีวิตกันแบบไหนนะคะทำงานอะไร นะคะ ใช้ชีวิตแบบมีวัยรุ่นไหมอยู่หน้ามหาลัยไหมชุมชนไหมนะคะอยู่เป็นคอนโดหรืออะไรเราต้องไปเช็คก่อนนะคะนี่คือเราต้องถามเจ้าของร้านก่อนว่าเขาเปิดมานานหรือยังเขามีพื้นฐานเดิมหรือเปล่านะคะแล้วอุปกรณ์ในร้านทุกอย่างเราก็ต้องดูว่ามันสมเหตุสมผลกับราคาที่เขาเสนอให้เราไหมนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูความเหมาะสมในเรื่องของราคาด้วยนะคะที่สำคัญนะคะเจ้าของเจ้าของที่เช่า เจ้าของที่เช่าก็สำคัญนะคะ ถ้าเราเจอเจ้าของที่เคี่ยวนะคะ ก็ย่อมที่จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่จะค่อนข้างมีประเด็นกันลำบากใจอึดอัดใจนะคะ ก็นี่ก็มีส่วนสำคัญนะคะเราต้องสอบถามคนที่เขาจะเซ้งนะคะว่า เขาเช่าเดือนเท่าไหร่นะคะเขาเพิ่งเขาเช่านานหรือยังนะคะเหตุผลที่เขา เซ้งให้เราอ่ะเพราะอะไรแน่นอนเขาไม่บอกเราหมดแน่นอนนะคะเขาไม่สามารถบอกเหตุผลทุกอย่างให้เราฟังได้แน่นอนนะคะเราก็สอบถามเบื้องต้นไปไม่ผิดดีกว่าเราไม่ หาข้อมูลอะไรเลยนะคะแล้วเราก็ไปดูว่าร้านเสริมสวยในโซนนั้นอ่ะมีกี่ร้านมีเยอะไหมคู่แข่งเราเยอะไหม นะคะเราสู้เขาได้ไหม นะคะแต่ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณสู้เขาได้ มั่นใจในศักยภาพของเราลุยเลยค่ะนะคะลุยเลย มั่นใจแล้วก็เปิดเลยถ้าเรามั่นใจคิดว่าเรามีดีนะคะ เช็คตลาดเช็คว่าร้านแถวนั้นมีเยอะไหมเขาทำราคากันเท่าไหร่ นะคะเราต้องเช็คตลาดด้วยนี่คือข้อข้อดีนะคะที่เราก็เราไม่ต้องไปลงทุนไปหาซื้อของวิ่งหาซื้อของใหม่นะคะแล้วอุปกรณ์ในร้านถ้าคุณจะเซ้งจริงๆคุณก็ต้องไปเช็คด้วย ไดกรรไกรหรืออะไรทุกอย่างเขามีอะไรให้เราครบไหมนะคะเราต้องคุยกันดีๆนะคะเช็คให้ละเอียดในการเซ้งมือสองเข้ามานะคะ แล้วข้อเสียนั่นก็คือว่าข้อเสียนั่นก็คือว่าเราเนี่ยเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรสิ่งที่เราได้ไหมไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ทุกอย่างเราก็มันก็จะเป็นของเก่าของเขาอะนะคะอายุการใช้งานมันก็จะย่อมพังลดลงมีโอกาสที่เราจะซ่อมใหม่บำรุงใหม่มันก็ค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องแอร์เรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะอันนี้มันก็จะมีค่าเสื่อมตามมานะคะ ก็ลองเปรียบเทียบกันดูในในการที่เราจะไปเซ้ง เซ้งร้านต่อจากคนอื่นเขานะคะแต่ถ้าเราลงทุนใหม่ล่ะ หาร้านใหม่ทำเลใหม่ลงทุนใหม่นะคะมันก็จะเสียเวลาเราหน่อยแต่ว่าเราก็ได้ที่ที่เราถูกใจนะคะแต่ว่าถ้าร้านที่เราจะไปเซ้งนะคะแต่ถ้าเราเข้าไปสัมผัสแล้วนะคะเราให้ใช้ความรู้สึกลึกๆของเราสัมผัสนะคะว่า โอเคไหมมันถูกจิตถูกใจเราหรือเปล่านะคะเข้าไปแล้วสบายใจไหมพลังงานดีไหมในร้านนะคะพยายามใช้พลังงานในตัวเราสัมผัสให้มันลึกซึ้งนะคะเพราะว่าทุกครั้งที่เกดเลือกทำเลเนี่ยเกดต้องบอกว่าเกดโชคดีมากได้ที่ดีทุกที่เพราะเกด จะ เกดมีมีความรู้สึกเกดสัมผัสสิ่งสิ่งเหล่านั้นได้เข้าไปแล้วถ้าเกิดว่ารู้สึกสบายใจเย็นอย่างเงี้ยเกดก็โอเคนะคะต่อให้เราไปเซ้งมือสองหรือว่าลงทุนใหม่ต่อให้ร้านนั้นเป็นร้านที่คิดเลแบบ เขาเรียกว่าสกปรกเกดก็เอานะเกดก็ต้องมาทาสีทุกอย่างทำใหม่หมดเลยนะคะ ที่สำคัญให้เช็คเช็คว่าเราอะถูกกับที่ตรงนั้นอันนี้สำคัญนะคะเพราะว่าถ้าที่ร้อนอยู่ไปนะ อยู่ไม่ได้นะคะถ้าที่ร้อนจิตของเราอยู่มันอยู่ไหมพลังงานมันไม่ตรงกับจิตเราพลังงานพลังงานในนั้นแสดงว่าพลังงานมันไม่ไม่ดีนะคะพลังพลังงานไม่เคลียร์มันจะทำให้เราร้อนอึดอัดก็คือฮวงจุ้ยอะนะคะฮวงจุ้ยก็คือพลังงานธรรมชาติมันก็ ไม่ค่อยดีเราก็ ลองลองคิดดูดีๆแต่ถ้าคุณมั่นใจชอบคุณก็ลุยเลยนะคะแต่ถ้าเราไปเปิดร้านใหม่นะคะเราก็สามารถที่จะไป เซ็ตราคานะคะแล้วก็ร้านตกแต่งใหม่หมดเลยนะคะแล้วก็ในเรื่องของการ สร้างลูกค้าใหม่เกดเชื่อว่าการสร้างลูกค้าใหม่เนี่ยถ้าโซนไหนนะคะ ให้เราเลือกว่าโซนไหนเนี่ยมีร้านเสริมสวยน้อยๆนะคะถ้าเราชอบยิ่งดีคู่แข่งเราไม่เยอะนะคะแต่ถ้าโซนไหนที่ลูกลูกค้าคนเยอะก็จริงแต่คู่แข่งเยอะอันนี้เราก็ต้องไปแข่งกับเขานะคะฉะนั้นแล้วให้เราเลือกว่าถ้าเกิดว่าเราไปเลือกทำเลใหม่ลงทุนใหม่นะคะเราก็ต้องเรายิ่งได้ของใหม่หมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์นะคะแต่ว่าการเริ่มต้นใหม่เนี่ยแรกๆเนี่ยมันก็จะค่อนข้างปวดหัวหน่อยเพราะว่ามันต้อง setting หลายอย่างนะคะไม่ว่าจะทุกอย่างเลยการเริ่มต้นใหม่นะคะก็มันมีข้อดีตรงที่ว่าถ้าเราลงทุนใหม่ทุกอย่างใหม่ก็คืออุปกรณ์ของเราก็ใช้ได้นานนะคะแต่ถ้าคุณไปเซ้งร้านเขานะคะอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยมันก็มีการเสื่อมลงมานะคะการเสื่อมแล้วเวลาใช้งานมันก็ย่อมพังเร็วนะคะมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันให้เราลองเปรียบเทียบกันดูนะคะเพราะว่ามีคำถามเข้ามาว่าระหว่างเซ้งร้านกับเปิดใหม่อันไหนดีกว่ากันนะคะแต่สำหรับเกดเกดไม่ชอบไปเซ้งต่อจากใครนะคะเกดชอบเซ้งให้คนอื่น <laughs> นะคะแล้วเราก็ไปเปิดใหม่ซื้ออุปกรณ์ใหม่อย่างนี้นะคะเกดก็จะชอบสไตล์นี้มากกว่าเกดรู้สึกว่าการที่เราเริ่มต้นใหม่นะคะทุกอย่างมันย่อมใหม่หมดเลยอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าเกิดว่าใครย้ายร้านอย่างเงี้ยนะคะอยากจะเปลี่ยนทำเลหรือย้ายร้านอย่างเงี้ยอันนี้อีกอีกกรณีหนึ่งนะคะเหมือนเราเอาของของเราย้ายไปด้วยอย่างเงี้ยอันนี้ก็อีกกรณีหนึ่งนะคะแต่สำหรับเกดเกดชอบในการลงทุนใหม่เพราะว่าเราเลือกทำเล ทำเลใหม่ได้นะคะก็ลองตัดสินใจดูนะคะถ้าเกิดว่าเราอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจอยากจะเป็นเจ้าของร้านใจเย็นๆนะคะให้ลองเอ่อ พิจารณาดูด้วยความรู้สึกด้วยจิตของเราไปสัมผัสดูนะคะถ้าเราถูกจิตถูกใจเราก็ทำเลยนะคะไม่ว่าเราจะไปเซ้งต่อจากเขาหรือว่าเราจะทำเริ่มต้นใหม่นะคะก็ก็ไม่ไม่มีอะไรต้องเสียเพราะว่าเราตั้งใจจะลงทุนเป็นเจ้าของร้านอยู่แล้วถูกไหมคะนะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะขึ้นอยู่กับการพิจารณาของเรานะคะว่าเราเนี่ยต้องถามใจตัวเราเช็คตัวเราให้ดีถ้าเรามั่นใจนะคะทุกอย่างไม่ใช่อุปสรรคอยู่ที่ตัวเราทั้งหมดนะคะขอให้คุณมีใจเกินร้อยในการที่จะเริ่มต้นในธุรกิจนี้นะคะเอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเก๋ก็ต้องขอบคุณสำหรับคนที่ส่งคำถามเข้ามานะคะมีประโยชน์มากนะคะมีประโยชน์กับเพื่อนๆมากนะคะ แล้วก็เก๋ก็หวังว่านะคะคนที่กำลังหาทำเลเปิดแล้วก็กำลังจะมีความคิดที่อยากจะเป็นเจ้าของร้านนะคะ เกดให้กำลังใจนะคะ ให้กำลังใจกับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ เรียนมาแล้วเราก็ต้องเปิดร้านเป็นเจ้าของร้าน ถ้าเราไปเป็นลูกน้องเขามันก็มีข้อดีข้อเสียนะคะ ความอิสระมันต่างกันนะคะ ความอิสระทางใจทางกายทุกอย่างมันต่างกันนะคะ ใครอยากเป็นเจ้าของร้านนะคะ ก็จะได้ความอิสระ <laughs> นะคะ ถ้าเราไปเป็นลูกน้องเขามันก็ไม่ค่อยอิสระเท่าไหร่ ต่อให้งานอิสระแต่ว่าเราก็ยังอยู่ในสถานะว่าเป็นพนักงานถูกไหมคะ แต่ถ้าเราทำเองแล้วก็มีสถานะเป็นเจ้านายตัวเองเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ต่อให้ธุรกิจนั้นจะเป็นธุรกิจเล็กๆ เราก็เป็นเจ้าของนะคะ ขอให้ทุกๆคนนะคะ สู้ๆกับสายงานของเรานะคะ ยิ่งทำยิ่งเก่งนะคะ อย่า หลีกเลี่ยง อย่าปิดกั้น ฝีมือตัวเองงานที่ไหนมาทำนะคะ พลาดมากเท่าไหร่ยิ่งเก่ง <laughs> นะคะ ไม่ต้องกลัวกับการโดนตำหนินะคะ ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ สุดท้ายนะคะก็ขอบคุณนะคะสำหรับคำถามทุกคำถามนะคะ เกดว่างเกดก็จะพยายามมาตอบนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงมีความสุขนะคะ เงินหลั่งไหลเข้ากิจการ ขอให้กิจการรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะคะ ทุกๆวันมีความสุขกายสบายใจนะคะ รักษาสุขภาพของตัวเองให้ดีนะคะ เพราะมันเป็นเรื่องสำคัญนะคะเนาะถ้าสุขภาพเราไม่ดีไม่สบายร้านเราทุกอย่างก็ต้องหยุดหมดเลยนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องสุขภาพเรามา เต็งหนึ่งนะคะ โอเคแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความโชคดีนะคะสำหรับวันนี้เกดขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย